สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการเหมียว
แอม
Channel ค่ะ วันนี้จะไปไหนคะ
ก็คือวันนี้นะคะหนูจะไปเขี่ยตู้
เดี๋ยวไปเจอน้องแอมได้ที่โน่นนะคะ
ใช่ค่ะหนูก็จะเขี่ยตู้แล้วก็คีบด้วยนะคะ แล้ววันนี้หนูนะคะก็จะเก็บจะมาดูกันว่าหนูจะเก็บได้ครบห้าตัวไหมถ้าเก็บครบห้าตัวหนูก็จะไปแลกกระเป๋าได
ค่ะ เอ
้ ตอนนี้นะคะหนูก็มาถึงแฟชั่นแล้วเดี๋ยวรอตู้เขาเปิดเดี๋ยวหนูก็จะไปเขี่ยเลยค่ะ
ค่ะ เออ โอ้ยอีกนิดเดียว เย้ อาโชว์หน่อยเย้ เอากระเป๋าใบใหญ่เล
ตอนนี้นะคะหนูได้มาสามตัวแล้วนะคะ ได้เป็นพองมนุษย์สีเขียวนะคะ แล้วก็ได้ ironman แล้วก็กระต่ายอันนี้ที่ดีใจมากมันได้เลยเพราะหนูอยากได้กระต่ายมานานแล้วนะคะ ได้สามตัวนี่หนูไปพักก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์ต่ออีกสองตัว
เอาละค่ะวันนี้ แม่จะมาเล่าบรรยากาศตอนเช้าที่น้องแอมไปเขี่ยตู้คีบ
หนูว่าไม่เรียกว่าเกลียดดีกว่าเรียกว่ากวาดค่ะ
กวาดค่ะกวาดตุ๊กตาเข้าช่องนะคะ วันนี้น้องแอมไปนั่งคนแรกเลยนะคะ ปรากฏว่าน้องแอมก็ทำสำเร็จนะคะ แต่วันนี้จะยากกว่าสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าพี่เขาจะวางตุ๊กตานะคะ ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เยอะมากอะ่ะแสดงว่าสัปดาห์ที่แล้วเป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ แต่สัปดาห์นี้น้องแอมก็มีความพยายามสูงเขี่ยมากี่ตัวคะ
ก็ดีกว่า สามตัวนี่ค่ะ
สามตัวรวมกับสัปดาห์ที่แล้วเป็น
ห้าตัว
ห้าตัว ทีนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะไปแลก แลกพี่เขาได้ไหมเพราะว่าในนั้นเขียนว่าห้าตัวแลกได้กระเป๋าหนึ่งใบ เดี๋ยวแม่น้องแอมมาค่ะ จะไปถามพี่ ที่นั่นว่าได้หรือเปล่าเนาะเรารวบรวมไปแล้วไปตั้งคำถามพี่เขาได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็เข้าไปดูบรรยากาศสดๆวันนี้น้องแอมทำกิจกรรมเขี่ย ผู้ใหญ่หลายท่านดูว่าเฮ้ยมันยากไหมยากไหมก็ไม่ยาก
ยากและก็ง่าย
รู้สึกว่าจะมาเขี่ยกันหลายท่านเราก็ได้จริงด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ยากเกินไปนะคะทุกคนมาเป็นกำลังใจให้น้องแอมด้วยนะคะโอเคค่ะอย่าลืมกด
ค่ะ ไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ